พะเยา ชาวบ้านแห่กินแกงผักขี้เหล็กเดือนห้าเป็ง วัดลี หนึ่งปีจะมีเพียงหนึ่งครั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า งานประเพณีเดือนห้าเป็ง หรืองานประเพณีส่งน้ำพระธาตุเจ้าวัดลี โบราณ อายุ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ปี จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และจะมีประเพณีกินแกงผักขี้เหล็ก ซึ่งหนึ่งปีจะมีเพียงหนึ่งครั้ง ทางพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณ พระวิมลญาณมุนี ครูบาบุญชื่น ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพะเยา เจ้าอาวาสวัดลี ตำบลเวียง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณกาล หลายชั่วอายุคนจนถึงปัจจุบัน โดยมีคนโบราณเชื่อกันว่า หากได้รับประทานกินผักขี้เหล็ก จะทำให้ร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ ตามชื่อของขี้เหล็ก จึงได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาถึงปัจจุบัน พระธาตุเจดีย์วัดลี เป็นเจดีย์องค์ใหญ่ มีความสูง สามสิบเจ็ด เมตร ตั้งบนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านละ สิบเจ็ด เมตร ต่อด้วยฐานรูปแปดเหลี่ยม สามชั้น ไม่มีย่อมุม ต่อด้วยฐานบัวคว่ำ สองชั้น ย่อมุม สี่ด้าน ต่อด้วยส่วนเอว มีขอบเล็ก หนึ่งชั้น และฐานบัวหงาย ถัดขึ้นไปเป็นส่วนที่เรียกว่า คอบาท รูปทรงแปดเหลี่ยม ไม่มีย่อมุม ต่อด้วยส่วนที่เรียกว่า พุ่มรูประฆังคว่ำ สร้างเมื่อปีพศ สองพันสามสิบแปด อายุ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ปี ขณะที่นางนงครานทวีกุล ประธานแม่บ้านวัดลี กล่าวว่า งานประเพณีเดือนห้าเป็งวัดลี จะมีการกินแกงผักขี้เหล็ก ซึ่งในหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้ง ที่ทางวัดร่วมกับคณะศรัทธา ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อ พระวิมลญาณมุนี ครูบาบุญชื่น จะพากันช่วยกัน แกงผักขี้เหล็กด้วยกัน จึงถือว่างานประเพณีเดือนห้าเป็งวัดลี ต้องเป็นงานประเพณีกินแกงขี้เหล็ก ซึ่งเป็นแห่งเดียวของจังหวัดพะเยา หนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้ง ที่จะทำแกงขี้เหล็ก แจกจ่ายให้ประชาชน เพื่อเป็นความเชื่อว่าจะเป็นสิริมงคล และปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สำหรับการทำแกงขี้เหล็กตามประเพณี กินแกงขี้เหล็กวัดลี โดยเริ่มจากเก็บยอดขี้เหล็ก นำมารวมกันจำนวนหลายร้อยกิโลกรัม หรือพอประมาณ แกงให้ได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ หม้อขนาดใหญ่ หลังจากนั้นจะนำไปตักแจกให้กับญาติโยมที่มาร่วมงานวัดได้รับประทานกันทุกคน เพื่อเป็นสิริมงคล โดยแต่ละปีทำไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ถ้วย ซึ่งถือว่าแกงผักขี้เหล็ก งานส่งน้ำพระธาตุวัดลี จะมีเพียงที่เดียวของจังหวัด และหนึ่งปีจะได้กินเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ปณวิทย์อยู่ดีภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง รายงาน
แม่เจ้าอันน้อยก็อย่าตามไปหาปิตามารดาเป็นผู้บังเกิดเก่าข้ามดอยข้ามเขามาแต่เจ้าท่าน เจ้าวันนี้มา แอบสองสามลำยัง
นี่กับวัดลีวัดเดียว
ครับ ปีมีเตี่ยเนาะ
เจ้า เดือนห้าเป็งเนี่ยเจ้า
ห้าเป็งนี่นะ
ประเพณีเดือนห้าเป็ง
ของวัดลีมีตีเดียว
เจ้า เป็นยาเจ้า
เป็นยานะครับ
เจ้า
ครับ
ไปเจ้า